สวัสดีครับผมนะครับอนุชารุ่งแทรคเตอร์วันนี้ครับเรามารีวิวสินค้านะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาดห้าตันนะครับเป็นแบรนด์ KOBELCO รุ่นนะครับ SK ห้าสิบ SR นะครับขีดสามนะครับซึ่งสินค้านะครับรายการนี้มาพร้อมกับระบบลายไปเปี้ยนนะครับหรือลายในประสงค์ไม่ว่าจะเป็นรองรับอุปกรณ์ทั้งรูปแบบ one way และ two way one way ก็หมายถึงหัวกระแทกคอนกรีต two way ก็หมายถึงหัวสว่านเจาะดินที่หมุนขวาได้หมุนซ้ายสลับไปสลับมาได้หัวคีบไม้เครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้รองรับได้ทั้งหมดนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมและรวมไปถึงนะครับคือสินค้ารายการนี้สเปคทุกอย่างนะครับเป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับรหัสโค้ดลงว่า ซี ที เอ็น วี แปดสิบแปด นะครับเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ระบบหัวฉีดระบบไดเรกแล้วนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับแล้วก็สู่รูปแบบปั๊มเฮลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control สั้นสั่งการนะครับโดยระบบน้ำมันนะครับหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์เป็นรูปแบบอนาล็อกนะครับรายการนี้นะครับคือที่ผมมีการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคือมีการเช็คระบบใหม่หมดทำสีเก็บงงเก็บงานเดินระบบไฟต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงเปลี่ยนแท็กเหล็กอีกคู่หนึ่งมูลค่า สี่หมื่น กว่าบาทแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือบุ้งกี่ก็ใบละหมื่นกว่าบาทเป็นบุ้งกี่ใหม่นะครับเพราะว่าดั้งเดิมพวกนี้นะครับเป็นเป็นบุ้งกี่จากทรายมานะครับคู่รถแล้วก็รวมไปถึงนะครับเป็นรูปแบบแท็กยางอันนี้คือผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับคือรวมรวมไปถึงนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับตรงไหนชำรุดเสียหายเนี่ยเรามีการไล่จับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับสินค้านะครับคือรายการนี้นะครับผมตั้งราคาไว้นะครับเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเมื่อก่อนผมขาย ห้าแสน กว่าเกือบ หกแสน วันนี้เอาแค่ สี่แสนเก้าหมื่น พอและรวมไปถึงนะครับคือบริการจัดส่งให้ฟรีที่หน้าบ้านอีกและยังไม่พอนะครับมีของแถมนะครับให้อีกมากมายเป็นพวกชุดซ่อมแซมชุดซ่อมบำรุงมูลค่า หกพัน ถึงเกือบ เจ็ดพัน บาทและรวมไปถึงนะครับมีคู่มือในการปรึกษาการดูแลเบื้องต้นให้ครบครันนะครับเงื่อนไขทุกอย่างนะครับคือจองมัดจำกับเราเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทส่วนที่เหลือผมเก็บหน้าบ้านท่านเลยนะครับและรวมไปถึงทำเอกสารกันที่นั่นมีเทรนเนอร์นะครับในการบอกข้อควรระวังวิธีการใช้งานพวกนู่นพวกนี้อะไรคือลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถปรึกษาได้หรือสายตรงโทรมาหาผมก็ได้นะครับคือพร้อมเคลียร์ที่หน้าบ้านเลยรวมไปถึงเอกสารทำที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับอ่านะครับแล้วก็สินค้านะครับคือรายการนี้ก็คือลืมบอกไปว่าอ่าอรรถรสในการใช้งานหรือ ความรู้สึกนะครับคือจากที่จากที่บายฟังคือมีความนิ่มนวลนะครับมีความนิ่มนวลอยู่ในเกณฑ์ประมาณแปดเต็มสิบและก็รวมไปถึงนะครับคือเรื่องความเร็วความไวให้การให้คะแนนประมาณแปดเต็มสิบอุปกรณ์นะครับคือในพื้นที่โล่งๆพื้นที่แคบๆอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่ามีช่องโหว่นะครับในการขันของเข้าถึงของประแจก็ค่อนข้างจะหลายจุดอยู่ก็ไม่น่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องการขันการถอดอุปกรณ์นะครับหรือการซ่อมแซมสมาร์ทแนนอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าไม่น่ากลัวเท่าที่ควรเพราะว่าอุปกรณ์ทุกๆอย่างค่อนข้างใหญ่แผง control ก็อยู่ในส่วนของมันและเวลาเปิดแผงมาก็กว้างขวางเลยและคงห้องเครื่องอะไรอุปกรณ์ทุกอย่างก็ค่อนข้างจะไม่ได้อัดอะไรมากนักนะครับสำหรับนะครับคือสินค้ารายการนี้นะครับก็คือช่วงล่างนะครับคือผมวัดจากมุมซ้ายของผานดันไปมุมขวาของผานดันนะครับได้อยู่ที่ประมาณสองเมตรพอดีนะครับอันนี้ เป็นแนวคิดว่าสำหรับคือคนที่ต้องการต่อหางลากเทรลเลอร์นู่นนี่อะไรรถคันนี้จะขึ้นรถเราได้หรือเปล่าตัวนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับคือความกว้างของตัวรถอยู่ที่สองเมตรนะครับอ่าแล้วก็รวมไปถึงนะครับมิติความยาวนี่เฉลี่ยรวมแล้วพับกงพับแขนแล้วก็ต้องมี rate ประมาณสี่เมตรกว่าๆนะครับอ่านะครับคือรายการนี้ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมานะครับช่องมึงช่องทางเบอร์โทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ YouTube Facebook เบอร์โทรศัพท์นะครับอ่าแล้วก็รวมไปถึงนะครับใครต้องการนะครับปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรถหรือเรื่องอะไรท่านชำรุดตรงไหนเสียหายอะไรทางร้านเราก็จำหน่ายขายเรื่องอะไรด้วยแล้วก็เรื่องแมคโครนะครับคันคันไหนลูกค้าบางคนอ่ามือใหม่อยากได้รถคันแรกแต่คือมีงบจำกัด งบผมประมาณนี้มานี้คู่ควรกับรถประมาณไหนดีบางทีก็ อยากได้รถที่พอดีกับงานไม่อยากจะได้เวอร์เกินไปเพราะว่ามันจะสิ้นเปลืองอะไรหลายอย่างปรึกษาได้นะครับวันนี้ผมอนุชาครับมุงเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ